เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีความคืบหน้ามาอัปเดต ในกรณีที่จีนสั่งระงับน้ำเชื่อมและน้ำตาลผสมของไทยนะคะ อัปเดตจากเลขาธิการมกอช เร่งประสานจีนขอผ่อนผันนำเข้าน้ำเชื่อม น้ำตาลผสมหลังถูกสั่งระงับ พร้อมจับมืออย.จัดทำแนวทางควบคุมความปลอดภัยอาหารในระบบการผลิตอาหารของไทย เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดก็ต้องส่งกำลังใจให้กัน ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โดยนายสัตวแพทย์ชัยวัฒน์โยธคน เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือมกอช ได้เปิดเผยว่าจากกรณีที่จีนได้แจ้งระงับการนำเข้าสินค้าน้ำเชื่อมและน้ำตาลผสมล่วงหน้าจากไทยเป็นการชั่วคราว โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ทางฝ่ายไทยโดยมกอช ได้รวบรวมรายชื่อผู้ประกอบการที่มีการส่งออกสินค้ากลุ่มดังกล่าวนะคะ ในช่วงคาบเกี่ยวกับการประกาศระงับนำเข้าของจีน โดยได้มีหนังสือถึง จี เอ ซี ซี ผ่านสำนักงานที่ปรึกษาการเกษตรต่างประเทศประจำกรุงปักกิ่ง หรือสปส.ปักกิ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา แจ้งขอผ่อนผันการอนุญาตนำเข้าสินค้า จากผู้ประกอบการ สอง กลุ่มด้วยกันนะคะ ได้แก่หนึ่งผู้ประกอบการที่ส่งออกสินค้าเรือออกจากท่าในวันที่ สิบ ธันวาคม หกเจ็ด ซึ่งผลการพิจารณาของฝ่ายจีน อนุญาตให้นำเข้าสินค้าจากผู้ประกอบการตามรายชื่อ ที่มกอช.เสนอไปทั้งหมด ซึ่งช่วยบรรเทาผลกระทบของผู้ประกอบการในกลุ่มนี้สองผู้ประกอบการที่สินค้าผ่านกระบวนการศุลกากร เพื่อการส่งออกตั้งแต่ก่อนหรือในวันที่ สิบ ธันวาคม หกเจ็ด แต่เรือออกจากท่าภายหลังวันที่ สิบ ธันวาคม หกเจ็ด ซึ่งในส่วนนี้เป็นการขอเจรจาต่อรองกับฝ่ายจีนเพิ่มเติม เนื่องจากมกอช ได้รับทราบว่ามีผู้ประกอบการหลายรายได้รับผลกระทบจากการระงับนำเข้าอย่างกระทันหันของจีน เนื่องจากสินค้าบางส่วนที่ผ่านพิธีการศุลกากรและขนเข้าท่าเรือตั้งแต่ก่อนวันที่ สิบ ธันวาคม หกเจ็ด แต่ยังอยู่ระหว่างรอกำหนดเรือออกจากท่า ซึ่งเป็นไปตามขั้นตอนการขนส่งทางเรือระหว่างประเทศนะคะ อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ สาม มกราคม หกแปด ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สปส.ปักกิ่งได้รับแจ้งจาก จี เอ ซี ซี ว่าไม่ผ่อนผันอนุญาตนำเข้าให้สินค้าที่ออกจากไทยหลังวันที่ สิบ ธันวาคม เนื่องจากจีนถือว่าวันที่ สิบ ธันวาคม หกเจ็ด เป็นวันเริ่มบังคับใช้คำสั่งระงับนำเข้า ซึ่งขณะนี้มกอช.ร่วมกับอย.อยู่ระหว่างเร่งจัดทำข้อมูลเพื่อเสนอขอยกเลิกการระงับนำเข้า โดยจะจัดส่งแนวทางการควบคุมความปลอดภัยอาหารในระบบการผลิตอาหารของไทย ซึ่งเป็นไปตามข้อกำหนดในการประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ สี่ร้อยยี่สิบ ที่กำหนดดูแลโดยอย.พร้อมทั้งส่งรายชื่อผู้ประกอบการที่ได้รับการรับรองจากอย.แล้ว เพื่อขอให้จีนพิจารณายกเลิกระงับนำเข้าต่อไป เลขาธิการมกอช ได้แจ้งอัปเดตนะคะ อัปเดตต่อเนื่องเลขาธิการมกอช เร่งประสานจีน ขอผ่อนผันนำเข้าน้ำเชื่อมน้ำตาลผสมหลังจากถูกสั่งระงับ พร้อมจับมือกับอย.จัดทำแนวทางควบคุมความปลอดภัยอาหารในระบบการผลิตอาหารของไทยนะคะ อัปเดต ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด